สวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวของหนุมานวางเพลิงกรุงลงกา ผมได้แยกเป็นตอนๆเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับฟังนะครับ ตอนที่หนึ่งหนุมานข้ามสมุทร หลังจากที่นางสีดาถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวไปกรุงลงกา พระรามและพระลักษณ์ออกติดตามจนมาพบสุครีพ กษัตริย์แห่งวานร พระรามจึงขอความช่วยเหลือให้วานรทั้งหลายออกสืบหานางสีดา และเมื่อถึงฝั่งทะเลทางใต้ก็พบร่องรอยของนางสีดาที่ทิ้งเครื่องประดับเอาไว้ วานรทั้งหลายจึงประชุมกันว่าจะข้ามสมุทรไปได้อย่างไร เพราะทะเลนั้นกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา การแสดงฤทธิ์ของหนุมาน ในเวลานั้น องคตและชูสีมานต่างก็อาสากระโดดข้าม แต่ไม่มีผู้ใดทำได้ จนหนุมานศิษย์ของพระอิศวรผู้มีฤทธิเดชเหนือวานรทั้งปวง ได้รับการเตือนสติจากชยาฤาษีให้รำลึกถึงกำเนิดเทพของตน เมื่อหนุมานระลึกได้จึงหัวเราะเสียงดังสะเทือนปฐพี แล้วประกาศว่าไม่มีที่ใดในสามโลกที่หนุมานไปไม่ได้ เหตุการณ์ข้ามสมุทร หนุมานย่อกายลงคำนับพระราม จากนั้นแผลงฤทธิ์ขยายร่างสูงใหญ่เท่าภูเขา เท้าเหยียบยอดเขา ปัดต้นไม้สะบัดเหมือนปัดหญ้า แล้วกระโดดพ้นผืนน้ำ เสียงฟ้าร้องครืน สายลมโบกแรง คลื่นทะเลซัดสูงเสียดฟ้า ระหว่างทางเขาพบอุปสรรคมากมาย เช่น นางสุรบัน ยักษ์ทะเลที่อ้าปากจะกลืนกินเขาหนุมานจึงแปลงกายเล็กเข้าไปในปาก แล้วยืดตัวทะลุออกมา แสดงสติปัญญาและความกล้าอย่างหาที่เปรียบมิได้ ถึงฝั่งลงกา หลังผ่านอุปสรรคทั้งหมด หนุมานเหาะลงบนยอดเขาใกล้กรุงลงกา มองเห็นเมืองทองที่งดงาม มีป้อมปราการแน่นหนา และยักษ์เฝ้าประตูมากมาย หนุมานกล่าวกับตนเองว่า แม้เมืองนี้จะยิ่งใหญ่เพียงใด แต่ด้วยอำนาจพระราม ข้าจะเข้าไปให้ได้ จากนั้นจึงย่อกายลงเท่าลิงธรรมดา เตรียมตัวลอบเข้าไปในเมือง และนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจสืบข่าวในกรุงลงกา ความหมายเชิงตำนาน ตอนหนุมานข้ามสมุทรเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธา ความกล้าและปัญญาเหนือพลัง แม้ทะเลจะกว้างใหญ่เหมือนอุปสรรคในชีวิต แต่ถ้ามีศรัทธาในความดีและกล้าลงมือ ไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ ตอนที่สอง หนุมานพบพระแม่สีดาในสวนอโศกะ หลังจากหนุมานข้ามสมุทรมาถึงฝั่งกรุงลงกา เขาย่อกายให้เล็กเท่าลิงธรรมดา แล้วปีนขึ้นกำแพงเมืองเพื่อสำรวจ เมืองทองแห่งลงกานั้นงดงามตระการตา เต็มไปด้วยยักษ์ผู้คุ้มกัน และเสียงดนตรีดังทั่ววัง หนุมานรู้ดีว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา แต่เป็นรังของอสูร การค้นหาพระแม่สีดา หนุมานเดินลอบไปตามสวน ซ่อนตัวอยู่บนยอดไม้ ผ่านวังของเหล่ายักษ์มากมาย ทั้งวังของอินทรชิต วังของกุมภกัน และวังของทศกัณฐ์ แต่ไม่พบเบาะแสของนางสีดาเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงนกและกลิ่นหอมของดอกไม้โชยมา เขาจึงตามกลิ่นนั้นไปจนถึงสวนอโศกะ ซึ่งเป็นสวนหลวงที่สงบสวยงามที่สุดในกรุงลงกา การพบนางสีดา ใต้ต้นอโศกใหญ่ หนุมานเห็นหญิงงามผู้หนึ่งนั่งเศร้าสร้อย ร่างกายผายผอม ดวงหน้าเศร้าหมอง มีนางยักษ์หลายตนยืนเฝ้าอยู่รอบๆ หนุมานมั่นใจว่านั่นคือนางสีดา พระชายาของพระราม แต่เขาไม่กล้าเข้าไปในทันที จึงรอจนยามค่ำคืน พอยักษ์เฝ้าหลักหมด หนุมานจึงแปลงร่างเป็นลิงตัวจิ๋ว กระโดดลงจากต้นไม้แล้วกล่าวคำปลอบใจเบาๆ หนุมานปลอบนางสีดา นางสีดาตกใจในตอนแรก คิดว่าเป็นยักษ์ปลอมตัวมาลวง แต่หนุมานรีบยกมือขึ้นนอบน้อม แล้วกล่าวว่า ข้าคือทูตของพระราม ผู้เป็นสามีของแม่เจ้า พระองค์ฝากแหวนวงนี้มาให้ เพื่อเป็นพยานแห่งรักและความซื่อสัตย์ เมื่อเห็นแหวน พระแม่สีดาก็ทรุดลงร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติ หนุมานปลอบนางว่า อีกไม่นาน พระรามและกองทัพวานรจะมาช่วยแน่ ขอแม่เจ้าอดทนไว้เถิด นางสีดามอบของตอบแทน ก่อนที่หนุมานจะจากไป นางสีดาได้หยิบเกศาหรือเส้นผมของตน มอบให้หนุมานนำไปถวายพระราม เพื่อเป็นหลักฐานว่าได้พบกันจริง และสั่งกำชับว่าจงบอกพระองค์ว่าข้าจะทนอยู่ได้ไม่นานนัก หนุมานรับเกศาแล้วไหว้ลา ก่อนจะเตรียมตัวกลับ แต่ก่อนจากเขาได้คิดในใจว่าข้าจะทดสอบกำลังของยักษ์แห่งลงกาเสียก่อน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตอนต่อไป หนุมานอาละวาดในกรุงลงกา ความหมายเชิญตำนาน ตอนนี้แสดงถึงความซื่อสัตย์ในความรักของพระรามและนางสีดา ความภักดีและสติปัญญาของหนุมาน และสอนว่าผู้ส่งสารแห่งความดีย่อมต้องใช้ทั้งความกล้าและความอ่อนโยน
ตอนที่สามหนุมานอาละวาดในกรุงลงกา หลังจากหนุมานเข้าเฝ้านางสีดาในสวนอสตกะ และรับเกศามาเป็นของฝากถึงพระราม เขาก็เตรียมจะกลับ แต่ในใจยังครุกรุ่นด้วยความโกรธที่เห็นนางสีดาถูกทศกัณฐ์กักขังอย่างไม่เป็นธรรม หนุมานคิดในใจว่า ถ้ากลับไปเฉยๆ โดยไม่แสดงฤทธิ์ให้ยักษ์ทั้งเมืองเห็น ข้าก็ไม่ใช่วานรแห่งพระราม หนุมานท้าทายกองทัพยักษ์ หนุมานจึงกระโดดขึ้นยอดกำแพงเมือง ลงมาเดินอวดกลางตลาดกรุงลงกา ประกาศเสียงดังว่า ข้าคือทูตของพระราม ผู้จะมาทวงนางสีดาคืน หากใครคิดขวางออกมาสู้กับข้า เสียงนั้นสะเทือนทั่ววัง ยักษ์เฝ้าประตูรีบออกมาล้อมไว้ แต่หนุมานก็ใช้หางสะบัดเพียงทีเดียว พวกยักษ์ก็กระเด็นกระดอนสิ้น ศึกวานรเดียวยันกองทัพยักษ์ ข่าวหนุมานอาละวาดแพร่ไปถึงหูแม่ทัพยักษ์หลายตน เริ่มจากชัยรัตน์ยักษ์เฝ้าประตูเมือง ต่อมาคือชมพูยักษ์และอัศกันต่างผลัดกันออกมาสู้ แต่หนุมานทั้งว่องไวและมีฤทธิ์เหนือมนุษย์ เขากระโดดข้ามหลังคา ใช้หางฟาด กัด ขว้างหิน และแผลงฤทธิ์ย่อขยายกายจนพวกยักษ์พ่ายยับ เมืองทั้งเมืองสะเทือนด้วยเสียงกลองรบและเสียงยักษ์ร้องโอดครวญ ทศกัณฐ์ทราบเรื่อง เมื่อข่าวถึงหูทศกัณฐ์กษัตริย์แห่งลงกาโกรธเป็นฟืนไฟ เขาสั่งให้แม่ทัพเอก อินทรชิต บุตรชายผู้มีฤทธิ์มากที่สุดออกไปจับตัวหนุมาน อินทรชิตจึงแผลงศรนาคบาศที่มีพลังแห่งพญานาคพันธนาการหนุมานไว้แน่นหนา หนุมานแม้จะถูกมัดแต่ไม่ต้านทาน เพราะต้องการเข้าเฝ้าทศกัณฐ์ด้วยตนเอง เพื่อดูหน้าเจ้ากรุงยักษ์ผู้ลักพานางสีดา เขาหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ดีแล้วข้าจะเข้าไปเยี่ยมเยือนกษัตริย์ยักษ์เสียหน่อยวันหน้าตาเป็นเช่นไร เหล่ายักษ์มัดหนุมานไว้ด้วยโซ่เหล็กและพาเดินเข้ามาในเมือง ผู้คนต่างมามุงดู ลิงตัวหนึ่งที่กล้าท้าทายอำนาจยักษ์แห่งกรุงลงกา ก่อนที่ประตูทองคำของพระราชวังจะเปิดออก และทศกัณฐ์จะได้เห็นวานรผู้ท้าทายเป็นครั้งแรก จบตอนที่สามเปิดทางสู่ตอนที่สี่หนุมานถูกจับตัวต่อหน้าทศกัณฐ์ ความหมายเชิงตำนาน แสดงถึงความกล้าไม่กลัวอธรรมของหนุมาน สื่อถึงพลังของศรัทธาที่แม้ตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่กว่าภูเขา และเตือนว่าผู้ยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง แม้จะต้องสู้เพียงลำพัง ก็มีค่ามากกว่ากองทัพที่ไร้ความยุติธรรม